สวัสดีครับ มาอยู่ด้วยกันต่อกับ Motorsport Live TV กับผมเก่ากิรพงศ์หงครับ และก็ทีมงานของ Motorsport Live ครับ หลังจากที่จบการแข่งขัน MotoGP Sprint เมื่อวานนี้ในวันเสาร์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในรอบ Sprint เนี่ยมันแข่งขันครึ่งหนึ่งของ Main Race แล้วก็เป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่จะทำให้นักแข่งและทีมแข่งทุกทีมเนี่ยได้เก็บข้อมูลที่สำคัญก่อนเข้าสู่การแข่งขัน Main Race แต่ในรอบของ MotoGP Sprint เองก็มีความสำคัญในตัวมันเหมือนกัน เพราะว่าเป็นรอบที่มีคะแนนสะสมกึ่งหนึ่งของ Main Race ดังนั้นคะแนนสะสมในรอบของ Sprint เองก็มีผลต่อการลุ้นชิงแชมป์โลกด้วยเช่นกัน ดังนั้นวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปติดตามครับ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับการแข่งขัน MotoGP Sprint สนามที่ 12 ที่มิซาโนในประเทศอิตาลีด้วยกันครับ ไปกันเลยครับ ที่มิซาโนครับเป็นหนึ่งในสนามที่ต้องบอกว่ามีระยะทางสั้นที่สุดแห่งหนึ่งของปฏิทินแข่งขัน MotoGP เลยก็ว่าได้ครับ ในสนามนี้เนี่ยก็ถือว่ามีเรื่องราวของการลุ้นแชมป์ เข้ามาเกี่ยวข้อง มากมายแล้วครับ เพราะว่าเปโก้มาญาเองก็ฝืนอาการบาดเจ็บลงแข่งขันด้วย แต่เปโก้เองก็ได้ออกตัวจาก grid ในแถวหน้าครับ นี่ครับมิซาโน World Circuit มาโกชิมอนเชลลี่ครับ ระยะทางแค่ 4.2 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ แต่ว่ามีทั้งหมด 16 โค้ง long lap penalty อยู่บริเวณโค้ง 9 ต่อ 10 ครับ รายละเอียดแต่ละ sector ที่เอามาฝากครับ sector ที่ 1 โซนนี้คดเคี้ยวพอสมควรเลยครับ ต่อด้วย sector 2 ครับ โซนนี้ซ้ายยาวๆเลยครับ แล้วก็ต่อด้วยขวายาวๆใน sector 3 ครับ แล้วก็ sector สุดท้ายครับ เป็นขวาหักศอกครับ แล้วก็ต่อด้วยซ้าย แล้วก็มีทางตรงมาเชื่อมครบเป็น 1 รอบครับ ในรอบ sprint ครับ จุดเบรกที่หนักๆเลยครับ จากเบมโบสำรวจมาก็มีโค้ง 1 โค้ง 8 แล้วก็โค้ง 10 ครับ เบรกที่ allocation ให้มาสำหรับตัวของเบมโบครับ ขนาดกลางนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ยางที่เลือกใช้ส่วนใหญ่ครับ เป็น hard กับ soft ครับ สำหรับรถแข่ง นี่เป็นยางฝนครับ grid start ครับก็มีฮอเก้มาตินเป็นเจ้าของ pole ข้างๆมีบาโกเบเซคีแล้วก็ฟรานเชสโกมายาครับดูคาติ 3 คันเลย grid ที่ 3 มีมาริเบียเลสครับ grid ที่ 4 ครับมาริเบียเลส 5 เป็นแดนนี่เปโรซา6 เป็นอเลเชสปาคาโร grid ที่ 7 เป็นของทางด้านแบรดบินเดอร์ครับ grid ที่ 8 ลูก้ามาเรนี่ 9 เป็นมาร์คมาเกส 10 มิเกลโอเลราครับ grid ที่ 11 อเล็กมาเกส 12 เป็นราอูเฟรนันเดสครับ grid ที่ 13 ครับฟาบิโอกวาตาราโร 14 มิเคเลปิโรครับนักแข่งทดสอบของทางด้านดูคาติครับ grid ที่ 15 เป็นเซฟานบราโด 16 โยฮันซาโก้ครับ 17 ออกุสโซเฟรนเดสแล้วก็ grid ที่ 18 เนี่ยเป็นของแจ็คมิลเลอร์ครับ grid ที่ 19 ฟรังโก มอริลลี่ครับต่อด้วย 20 ทาคากิ นาคามิ 21 ฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอครับ 22 เป็นโจอันเมียแล้วก็ grid ที่ 23 โปเอสปาการโร แดนนี่เปโรซ่าครับกลับมาลงแข่งขัน wild card ให้ KTM อีกครั้งหนึ่งครับผลงานดีเลยทีเดียวครับแดนนี่ ได้ออกตัวจาก grid ที่ 5 ครับ มีชิ้นส่วนใหม่ๆหลายอย่างในรถแข่งของแดนนี่เปโรซ่าครับ นี่เป็นอเลช เอสปาการโรครับการซ้อมตลอดทั้งสุดสัปดาห์ไม่ดีเอาซะเลยครับมาดีเอาก็ในรอบ qualify ขึ้นจากตรงนี้แหละครับได้ออกตัวจาก grid ที่ 6 ลูก้ามารินี่ครับนักแข่งเจ้าถิ่นอีกคนนึงครับน้องชายของเดอะด็อกเตอร์วาเลนติโน รอสซี่ ส่วนฟาบิโอกวาตาโรครับ ยังคงเหนื่อยมากๆกับรถแข่ง M1 ครับ อากาศ 29 องศาครับ track 44 องศาเซลเซียสก็ถือว่าร้อนพอสมควรครับกับทวีปยุโรป การแข่งขัน เริ่มต้นแล้วครับ 13 รอบสนามฮอร์เก้มาตินขึ้นมานำได้ก่อนครับตามด้วยเปโกมาดายาที่ออกตัวได้ดีครับชิงจังหวะขึ้นมาเบเซคีตกไปอยู่ในอันดับ 3 นี่เป็นกลุ่มของ มาริกเบียเลสลูก้า มารินีครับขออภัยครับเป็นอเลช เอสปาการโรครับลูก้ามารินีมาร์คมาเกสแล้วก็ทางด้านของแบรดบินเดอร์ครับ ไล่บี้กันอยู่ในกลุ่มกลาง จังหวะที่แบรดบินเดอร์เสียบมาร์คมาเกสขึ้นมาอเลชบานออกไปครับอเลช เอสปาการโร สนามนี้รถแข่งอพิเลียดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะช่วงแรกๆกับรอบ sprint เนี่ย ขี่ไล่บทกับคู่แข่งแทบไม่ได้เลย มาร์คมาเกสก็เกาะอยู่ตรงนี้แหละครับ อยู่อันดับที่ 9 ตามบินเดอร์มารินีแล้วก็อเลช เอสปาการโรอยู่ นี่เป็นจังหวะ replay ที่ บินเดอร์เสียบแซงนักแข่งคู่แข่งขึ้นมา 2 คันครับ นั่นก็คือทางด้านของลูก้ามารินีกับอเลช เอสปาการโร แบดบินเดอร์ขึ้นมาจ่อท้ายได้ครับ มาไล่บี้เพื่อจะเอาอันดับ 5 จากปาริเบียเลส เสียบขึ้นมาตรงนี้ คนที่เร็วที่สุดในช่วงแรกครับ เป็นทางด้านของมาโกเบเซคีทำ fastest lap ต่อเนื่องเลยครับ ขึ้นไปจ่อท้ายฮอกเก้มาตินได้ครับแต่หาจังหวะแซงไม่ได้ นี่เป็นจังหวะที่น้องชายครับอเล็กมาเกสแซงผ่านมาร์คมาเกสขึ้นไป แย่งอันดับ 9 มาครับอันดับสุดท้ายที่จะมีแต้มในโค้งที่ 10 จังหวะเบรกหนักๆของฮอกเก้มาตินครับที่โค้ง 1 จาก 200 87 นะครับ ลงมาเหลือ 113 จังหวะการไล่บี้ตรงนี้ครับ คือในช่วงประมาณ 4-5 รอบสุดท้ายเนี่ย รถแข่งของ แดนนี่เปโรซ่าไล่บี้เข้าไปหาฟรานเชสโกบันยาได้อย่างต่อเนื่องครับ และเวลาก็เร็วครับ แต่แซงไม่ได้ครับ แดนนี่เปโรซ่ากดดันหนักมากขณะที่เปโก้บันยามีอาการเจ็บที่ขาขวา เปโรซ่าไล่บทมาครับ ได้ขนาบข้างด้วยแต่เปโก้ยังไม่ยอมครับ CG ขึ้นมาผิดนะครับ double long lap ของฟังโกบอเนลลี่ครับ แต่ว่าสุดท้ายก็แก้เป็น long lap เท่านั้นครับ ในสนามนี้มีนักแข่งโดนเตือนเรื่องของ track limit กันเกินครึ่งครับ ขี่กันดุดันมาก และด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนแล้วก็ต้องบี้กันในรอบ sprint เนี่ยทำให้ต้อง push กันหนักพอสมควร ช่วงท้ายครับ รถแข่ง KTM 2 คันมาไล่จ่อท้าจะชิงอันดับ 3 จากเปโก้บานาย่าครับ มีทั้งแดนนี่เปโรซาและแบรดบินเดอร์ครับ จบการแข่งขันครับ เอาตัวรอดมาได้อย่างต่อเนื่องครับ นั่นคือทางด้านของฮอเก้มาตินนำม้วนเดียวจบเลยครับ อันดับที่ 2 ตามเข้ามาเป็นมาโกเบเซคี3 4 5 ครับฟรานเชสโกมาริยาหนีได้ครับ ตามด้วยแดนนี่เปโรซาแล้วก็แบรดบินเดอร์ เอาตัวรอดมาได้ครับขณะที่มาร์คมาเกสจบการแข่งขันในอันดับที่ 10 ครับ ประคับประคองมาจนจบ race ได้ครับ นี่ครับเปโกมาริยาคือจบการแข่งขันด้วยอันดับ 3 ตรงนี้ก็เหมือนชนะได้ครับดาวิเดทารอสซี่ซึ่งเป็นบอสของพวกเขาบอกมา นี่ครับ กลับมาที่ pit ครับแดนนี่เปโรซาจบการแข่งขันในอันดับที่ 4 เก็บไป 19 คะแนนแล้วนะครับ ลงแข่ง wild card นะ นี่ครับ คือตัวของแดนนี่เปโรซ่าเองก็ไปแสดงความยินดีแล้วครับกับเปโกมานายากลับเข้ามาที่ pit ครับ มารายงานการแข่งขันกันครับนี่ครับฮอเก้มาตินชนะไปม้วนเดียวจบเลยครับ 19 นาที 58.785 ครับ เร็วกว่ามาโกเบเซกี้อยู่ 1.445 วินาทีครับ อันดับที่ 3 เป็นของฟรานเชสโกมานายา4 เป็นแดนนี่เปโรซ่าครับ 5 แบทบินเดอร์ 2 คันจาก KTM ครับ 1 คันทดสอบ 1 คันเป็นนักแข่งทีมโรงงาน อันดับที่ 6 มาริเวียเลส 7 เป็นลูก้ามารินีครับ อันดับที่ 8 อเลชเอสปาคาโร อันดับที่ 9 เล็กมาเกสครับ 10 เป็นมาร์คมาเกส 11 ราอูเฟนเดสครับ 12 มิเกลโอลิเวรา 13 ฟาโบกาตาโร่ครับ ไล่ไม่ขึ้นจริงๆ อันดับที่ 14 โยฮันซาโก้ครับ อันดับที่ 15 แจ็คมิลเลอร์ อันดับที่ 16 โบเอสปาคาโร่ครับ7เป็น17 เป็นฟาโบดิจิอานันโตนิโอ อันดับที่ 18 แล้วครับเป็นของฟรังโก มอนเนลลี่ อันดับที่ 19 ครับออกุสโต เฟรนเดส 20 มิเคเล่ ปิโร 21 ทาคากิ นาคากามิครับ 22 เซฟราน แบโดแล้วก็อันดับที่ 23 เป็นโจอันเมีย นะครับโจอันเมียก็โดน double long lap นะครับ คะแนนสะสมหลังจากที่ผ่าน sprint race ที่มิซาโน่ครับ เปโกมานาย่ายังคงนำอยู่ครับมี 267 คะแนนขณะที่ฮอเก้มาตินร่นระยะมาเหลือ 45 คะแนนแล้วครับ อันดับที่ 3 มาโกเบเซคีครับอันดับที่ 4 แบรดบินเดอร์อันดับที่ 5 เป็นของอเลชเชสปาการโรนะครับอันดับที่ 6 ครับโยฮันซาโกอันดับที่ 7 เป็นของลูก้าเมนี่ 8 มาริเบียเลสครับ อันดับที่ 9 แจ็คมิลเลอร์นะครับแล้วก็ต่อด้วยอันดับ 10 อเล็กมาเกส 11 12 เป็นนักแข่งอย่างยามาฮ่าครับไฟโบคาตาโร่แล้วก็ฟรังโกมอนเนลลี่อันดับที่ 13 ออกุสโตเวนเดส 14 มิเกลเลล่า 15 อเล็กซ์รินนะครับอันดับที่ 16 ฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอ 17 ทากะนาคากามิครับอันดับที่ 18 บัสเตียเนนี่ 19 มาร์คมาเกสครับ 20 ก็เป็นทางด้านแดนนี่เปโรซ่าครับ 21 ราอูเฟรนเดสนะครับแล้วก็กลุ่มหลังมีซาวาดอรี่โยนัสโฟเกอร์โปเอสปาการโรและมิเคเลปิโรครับ ขณะที่โจวันเมียเองคะแนนสะสมนะครับในปีนี้เพิ่งจะเก็บไปได้ 5 คะแนนเท่านั้นเอง ส่วนประเภทผู้ผลิตครับ รถแข่งดูคาติ นำไปอันดับ1ครับมี 391 คะแนนตามด้วย KTM ห่างออกไป 170 คะแนนอันดับที่3 Aprilia ครับ ตามอยู่ 184 อันดับที่4 Yamaha แล้วก็อันดับที่ 5 เป็นทางด้านของ Honda ครับ ขณะที่ Prima Pramac Racing ครับนี่ครับฮอเก้มาตินกับโยฮันซาโก้ช่วยกันเก็บคะแนนให้ทีมนำเป็นจ่าฝูงบนตารางคะแนนสะสมประเภททีมครับ ตามด้วยมูนี่ VR46 ตาม 37 คะแนนครับทีมโรงงานดูคาติครับอยู่อันดับ 3 ครับอันดับที่ 4 เป็น Red Bull KTM Factory Racing 5 Aprilia Racing 6 Monster Energy Yamaha MotoGP อันดับที่ 7 Gresini Racing MotoGP 8 LCR Honda ครับ 9 Gas Gas Factory Racing Tech 3 นะครับแล้วก็กลุ่มหลังมี Cape Data RNF MotoGP Team ครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย Repsol Honda Team นักบิดจากทีมอิสระครับที่นำอยู่ก็เป็นฮอเก้มาตินมี 222 คะแนนครับตามด้วยเบเซคีซาโก้มารินีแล้วก็อเล็กมาเกสครับ 5 คันจากดูคาติ ทีมอิสระก็แน่นอนครับพรามักนำอยู่ สำหรับ MotoGP ครับก็ในคืนวันอาทิตย์นี้ครับ 1 ทุ่มตรงมาติดตามกันดูในรอบ main race ใครจะเป็นผู้ชนะ grid start เหมือนกันกับ การแข่งขันในรอบ sprint นะครับใช้ผลจากการ qualify เหมือนกันครับ วันนี้หมดเวลาของ Motorsport Live TV แล้วครับผมกับเกียรติพงษ์หงผู้สนับสนุนของพวกเราครับในการทิโซ่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าต้องลาทุกท่านไปแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.